ปัญหาในวัยเด็กของผมมันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่มันทำให้เราพอจะเข้าใจ เด็กที่มีปัญหาแบบเราว่าทำไม ต้องหนีออกจากบ้านทำไมต้องประชดชีวิตทำไมขี้เกียจเรียนหนังสือ จริงๆแล้วผมนี่ก็เกิดในครอบครัวที่เรียกว่าครอบครัวแตกแยกก็ได้ ผมชื่อนายสุรชัยสุขเขียวอ่อน หรือเด็กๆเรียกว่าครูอ๊อดนะครับก็เป็นผู้อำนวยการมูลนิธิบ้านนกขมิ้น รู้สึกว่าเราก็มีปมด้อยนะที่ว่าเอ๊ะเป็นลูกไม่มีแม่แล้วก็แม่เป็นใครก็ไม่รู้ป.3 ป.4 ฮะช่วงนั้นก็เป็นเด็กที่ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเด็กเกเรพอสมควรเพราะว่ามีปมด้อย ก็เลยหนีออกจากบ้าน มาอยู่แถวตลาดคลองเตย ตอนนั้นผมก็เป็นเด็กนะผมอยู่แค่ประมาณป.3 ป.4 เองเราก็กลัวตายเหมือนกันก็ คิดว่าอยู่อย่างนี้มันคงไม่ปลอดภัยนะ ก็เลยไปขออาศัยอยู่กับปู่กับย่าซึ่งอยู่ในสลัมคลองเตยเหมือนกันนะฮะแล้วก็พ่อเขาก็มาตามเจอเขาก็บอกอ่ะมาอยู่กับปู่กับย่าก็ได้ก็อยู่ที่นี่ไปแล้วก็เรียนหนังสือไปเราก็ค่อยๆเรียนมาเรื่อยๆตกบ้างได้บ้างไม่ตลอดนะครับจนมา อยู่ที่มหาลัยรามคำแหงนะครับช่วงนั้นผมก็ เป็นเด็กก็ไม่ได้เรียนเก่งอะไรผมเรียนนิติศาสตร์นะครับผมแต่ว่าเราชอบทำกิจกรรมในการช่วยเหลือคนช่วยเหลือเด็กด้วยกัน ก็ไปเจอเด็ก ข้างถนนเหมือนกันคือเป็นพวก ต่างด้าวนะที่มาขอทานแล้วก็มานอนอยู่ในรามคำแหงในใจหนึ่งเราเห็นว่า เด็กพวกนี้ มันเหมือนกับชีวิตเราตอนสมัยที่เราเป็นเด็กเร่ร่อนในตลาดก็อยากจะช่วยเขาคนเข้าใจหลายอย่างนะฮะเขาเข้าใจ ว่าเด็กเร่ร่อนคือเด็กกำพร้าไม่มีพ่อแม่หรือว่าพ่อแม่ตายอะไรแบบนี้ครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาขมขื่นกว่านั้นนะเด็กเร่ร่อนคือเด็กที่ ส่วนหนึ่งนะฮะส่วนหนึ่งและส่วนใหญ่เขายังมีพ่อแม่อยู่นะ แต่พ่อแม่เนี่ย ไม่ดูแลเขาทอดทิ้งเขามันเป็นความขมขื่นนะ เหมือนกับกำพร้าแต่มันไม่ใช่กำพร้าเมื่อเขามีพ่อแม่อยู่แต่พ่อแม่ไม่รับเขาเป็นลูกไม่สนใจจะดูแลไปไหนก็ได้อย่างเงี้ยครับมันขมขื่นกว่าเด็กที่พ่อแม่ตายไปนะ และเขาก็ต้องออกมาใช้ชีวิตอยู่ตามถนน จริงๆแล้วเด็กเหล่านี้ หลายคนก็บอกว่า เขาเป็นเด็กเหลือขอที่ประนามเป็นคำประนามแต่ไม่ใช่นะครับ เพียงแต่เขาไม่มีโอกาส ถ้าเกิดว่าสังคมให้โอกาสเขาเขาก็เปลี่ยนแปลงได้ บางคน พ่อแม่เสียชีวิตนะครับอันนี้ไม่มีใครดูแลเขา บางคนพ่อแม่ติดคุกติดยาครับบางคนถูกทำร้ายถูกพ่อแม่ตีพ่อแม่เมาเหล้าอันนี้คือภาพทั่วไปนะแต่พอดูภาพรวมๆนะฮะ ครอบครัวล้มเหลวครับขาดความอบอุ่นขาดความอบอุ่นในครอบครัวครอบครัวแตกแยกปัญหานี้ทั้งนั้นเลยครับผม มันมีปัญหาเดียวกันเนี่ยฮะเราก็มองถึงจุดของปัญหาเดียวกันคือครอบครัวที่มันแตกแยกล้มเหลวเพราะฉะนั้นการที่เราจะแก้ไขปัญหาเด็กพวกนี้ เราต้องสร้างครอบครัวใหม่ขึ้นมาให้กับเขาเราเรียกว่าครอบครัวทดแทนถ้าเขากลับบ้านไม่ได้นะ บ้านไม่ยอมรับหรือจำบ้านไม่ได้ มาอยู่กับเราเราสร้างครอบครัวทดแทนขึ้นมาซึ่งในครอบครัวนกขมิ้นเนี่ยเป็นครอบครัวทดแทนครอบครัวหนึ่งที่เราสร้างขึ้นมาในนี้จะมี พ่อแม่ที่เป็นสามีภรรยาถูกต้อง แล้วก็ มี พี่น้องคือเด็กที่ถูกทอดทิ้งเด็กเร่ร่อนเหมือนกัน ปัญหาเดียวกันเพราะนั้นเข้ากันไม่ยากหรอกครับไม่มีใครมาล้อกันว่าลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่หรอกครับเพราะมันไม่มีเหมือนกันผมใช้หลักครอบครัวบำบัดในการดูแลฟื้นฟูจิตใจเขาทำให้เขามีพลัง ในการที่จะขับเคลื่อนในอนาคตของเขาเขาจะไปเรียนหนังสือได้อะไรได้ต่างๆผมก็อยากจะฝากกับสังคมนะฮะผม อยากให้ พ่อแม่หรือแม้ว่าจะเป็น พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว ให้อดทนกับเด็กนะ เด็กอาจจะมีปัญหาบ้างในบางช่วงเวลาช่วงอายุของเขา และก็เวลาเป็นสิ่งสำคัญคุณต้องให้เวลา กับลูกของคุณครับ กินข้าวด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกันบ้าง อย่าไปมองว่าใช้เงินนะครับบางคนบอกไม่มีเงินไปเที่ยวมันไม่ใช่นะ ความสุขอะผมรู้ว่าความสุขของเด็กๆอะแค่ได้ไปเที่ยวกับพ่อหรือแม่ เดินตลาดตกปลาอะไรด้วยกันเป็นกิจกรรมอะกินข้าวด้วยกันนี่คือความสุขและก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เด็กเนี่ยเขาไม่หลุดไปครับและเขาจะเชื่อฟัง พ่อแม่บางคนมาคุยผมว่าลูกมันไม่ฟังเลย ก็ถามว่าชีวิตประจำวันของคุณน่ะกับลูกอ่ะคุณทำอะไรบ้างอ่ะ ก็ไม่ค่อยได้คุยกันไงครับไม่ค่อยได้มีกิจกรรมด้วยกันแม้แต่กินข้าวด้วยกันยังน้อยมากเลยครับผมเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ หล่อหลอมเขาครับ ต้องถามตัวเองก่อนว่าให้เวลากับลูกแค่ไหน